สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ไทยนิวออนไลน์นะคะ ต้องบอกว่าเคยเป็นประเด็นร้อนค่ะ ที่หลายคนจับตามองณขณะนั้นนะคะสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างคุณพิชกาชัย และก็คุณมารีเบรินเนอร์ หลังจากมีข่าวลือกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองพิธีกรก็ออกมาพูดนะคะ นั่นก็คือคุณมดดำคชาภาแล้วก็คุณหนุ่มกรรชัย แต่ว่าเรื่องมันก็สักพักใหญ่ๆแล้วค่ะ ที่ออกมาบอกนะคะบอกว่าทั้งคู่เนี่ยมีการคบกันจริง ทีนี้ค่ะในโลกโซเชียลเนี่ยตอนนั้นมีการเผยแพร่เป็นภาพของคุณพิชแล้วก็คุณมารี รวมถึงคุณฤทธิ์กาชัยที่เป็นพี่ชายของคุณพิชเนี่ยนะคะ พร้อมทั้งเขียนข้อความว่า อ้าว เห็นไปเที่ยวด้วยกันที่เชียงใหม่อยู่นี่ อุ๊ปส์ รวมไปถึงภาพของคุณพิชที่อยู่ในร้านอาหารนะคะ แล้วก็มีการเขียนข้อความบอกว่าเรานี่ฟินมากเลย พิชลงสตอรี่ แล้วเห็นกระเป๋ามารีวางอยู่ตรงครัว เพราะเรา เอฟ ซี มารี เราจำกระเป๋า Dior ใบนี้ได้ ถึงแล้วก็ถึงจะมีการแท็กร้านบังเกอร์ก็เถอะ แต่เนี่ยจำได้ หมายถึงว่า เอฟ ซี อาจจะไปเห็นเข้าอะนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีชาวเน็ตอีกหนึ่งรายนะคะ โพสต์ภาพตอนที่คุณพิชแล้วก็คุณมารีเนี่ยทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันค่ะ พร้อมทั้งเขียนข้อความบอกว่าแล้วอีกอย่างนะ รู้ได้ไงว่าคนนี้เนี่ยหนักกว่าคนเก่า เขาอาจจะดีกว่าคนเก่าเยอะมากก็ได้ หล่อรวยไฮโซสมมง แฮชแท็กพิชมารี เลิกคบใครมาก่อน นี่ก็ทันแฟนเขาทุกคนนะ คือตอนนี้เนี่ยเขาก็โสดทั้งคู่คบกันก็ไม่แปลก กลุ่มพิชเนี่ยเขาน่ารักกันมาก ถ้าถามจริงๆเนี่ยมารีก็มีความสุขดีนะ ได้ตามกลุ่มนี้ก็เพราะว่ามีแบงค์พิมถานี่แหละ ก็คือเลยมาเข้ามาตามอะไรประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะข่าวก็เริ่มมีการซาไปนะคะ จนล่าสุดค่ะ ชีวิตที่มันลงตัวแฮปปี้นะคะ นางเอกสาวลูกครึ่งเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีความสุขขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ทั้งเรื่องของความรักกับหนุ่มพิชกาชัย แล้วก็เรื่องงานละครเรื่องใหม่ค่ะ นั่นก็คือพิษรักรอยอดีตนะคะ ที่กำลังจะมีการออนแอร์ให้ได้ชมกัน ล่าสุดค่ะวันที่เออช่องวัน สามสิบเอ็ดนะคะ ได้มีการเปิดเผยตัวละคร ซึ่งเหมือนเป็นละครเกี่ยวกับแนวดราม่าสุดเข้มข้นค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องราวของหญิงสาวร่างอวบคนหนึ่งเป็นสาวที่น่ารักจิตใจดีและกินจุค่ะ แต่เพราะสาเหตุอะไรบางอย่างนะคะ ทำให้เธอเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะกลับไปแก้แค้น งานนี้ค่ะเราจะได้เห็นสาวมารีพลิกโฉมลุคใหม่นะคะ เปลี่ยนเป็นสาว plus size จนจำแทบไม่ได้จริงๆค่ะ แต่ใดๆแล้วนะคะ ความสวยของคุณมารีเนี่ยก็ยังคงสวยสะพรั่งไม่ส่างเหมือนเดิมอย่างที่เห็นเลยค่ะ แต่เอาเข้าจริงนะคะ พอเห็นแบบเรื่องราวนี้เนี่ยเห็นรูปเห็นอะไรตามที่มีการปล่อยออกไปในการโปรโมทละครเนี่ยนะคะมันก็แอบจำไม่ได้เหมือนกันนะคะ ว่าคือใครค่ะ หลายๆคนก็คือฮานะคะ เอ๊ะ ดาราคนนี้ใครไม่คุ้นหน้าเลยค่ะ ยังไงก็ไปติดตามในละครได้นะคะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิว แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม